สวัสดีจ้า
น้องครับพี่ นะครับพี่น้องครับผมสามารถถ่ายรูปกับพระเอกนางเอกได้นะครับผม อันนี้ครับพี่น้องครับพระเอกนางเอกออกแล้วครับสบายโอ้กินกับสิมาเด้อครับพี่น้อง มาเลยครับผมมาลงสมุนน้ำกันครับบูชาดอกไม้เขาเป็นการสักการะบูชาของหลวงพ่อนะครับผม
เขาคงจะปวดนอนก่อน พี่จอนเหมือนคนจรจากลามา
มาเลยครับพี่น้องพระเอกมาแล้วนะครับผม
นังเบาขอเชิญเยาคุ้มค่า ต่างดาวที่นี้ขอมาอยู่ด้วย
พระเอกนางเอกเขาออกมาแล้วครับพี่น้อง
โอ้นวลน้อ
ผลจากการเอากับพระเอกนางเอกสามารถสมัยไทยได้นะครับพี่น้อง
งยาม
พระเอก
แม่
นางเอกสามารถเป็นประเภทครับมาแล้ว
ยาว จะสุขน้องเรือนลูกมันจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจ
สวัสดีเจี๊ยบตอนเย็น สวัสดีครับผมเป็นบอกแก้แก้สารคุณทางตะบนครับเป็นที่สาวหน่อย
อ๋อแม่ไปฝากไปน้ำพี่ใหม่บ่จ้ะ
ทีมกับมารวมนะครับผม ฟังหลอกฟังล่ำไปฟังล่ำไปล่ำได้บุญไปพร้อมนะครับผม
ได้จ้ะแม่ ได้จ้า จ้าแม่ขอบคุณหลายๆจ้า
มารวมสามารถมารวมทำบุญได้บูชาองค์พระยาอาบูชา พระ พระยานอ่าอย่างนี้ บูชาพานาเก้าสิบเก้านะครับผม
พี่จอนเหมือนคนจรจากลา
บูชาพานาเก้าสิบเก้านะพี่น้องเนาะ
นังเบาขอเชิญเยาคุ้มค่า
แล้วก็บูชาดอกไม้พวก มาได้เนี่ยมาถ่ายรูปกับพระเอกนางเอกได้เด้อมาเด้อมาเด้อครับผม
ต่างดาวที่นี้ขอมาอยู่ ด้วย
น้องมานะน้องบาเบียบน้องต้นน้ำ พี่เจี๊ยบ ตัวนี้ข้างในก็จะเป็นพระเอกนางเอกรุ่นพ่อพญากับท่านมานะครับผม
โอเคนะครับทดสอบระบบเสียงนะครับเราจะยุติเสียงบนเวทีไหม
มานะครับพี่น้องครับผม มานะครับผมที่ขอแก้แก้บอลลัมเอฟซีสาวหน่อย
และก็เชิญชวนพี่น้องที่ทุกท่านที่มาร่วมทำบุญนะครับ
หรือว่าพี่น้อง
วันนี้
ตั้งใจและเคียงครับเขามารวมทั้งบนวันนี้
ขณะนี้นะครับทีมงานพระเอกนางเอกเข้านะครับ ไปช่วยขายฉลากตอนนี้พี่น้องไปซอยสนับสนุนน้ำกันเด้อนะครับพระเอกหน่อยพระเอกไงเขาตอนนี้เป็นตุ้มโฮมกันอยู่ในสถิตยานที่บองหันแล้วนะครับ ไปด้วยกันนะครับไปร่วมทำบุญด้วยกันกับทางวัดนะครับ
พี่น้องคลิปนี้ผมยังไรครับ เอาไว้สนุกนะครับเด้อเจอกันคลิปหน้า
มาเลยครับพี่น้องครับถ้าพี่ครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับผมกับสวัสดีประเทศแก้บารัมเอฟซีทุกคนทุกคนนะครับเด้อวันนี้นะครับผมได้ทีมงานพระเอกดาวรุ่งพระเอกนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันได้มาแล้วนะครับผมมาเด้อครับพี่น้องครับผม
คลิปหน้า จะ อาจจะไลฟ์สดให้ดูนะครับพี่น้องนะ
เพราะทางวัดนะครับตอนที่ ตอนนี้นะครับตอนที่ขายฉลากนะครับ ที่ทีมงานไปช่วยไม่มีไม่มีเครื่องเสียง เราจึงใช้เครื่องเสียงตัวนี้นะครับ เชิญชวนพี่น้องร่วมกันทำบุญด้วยกันพี่น้องทั้งอำเภอกลุ่มภาวะอย่าลืมนะครับ ไปไปซอยกันตรงนั้นนะครับ
ขอมาถ่ายรูปได้ครับพี่น้องครับขอมาถ่ายรูปได้ครับพี่น้อง
โอเค ครับอภิมดขออนุญาตเบาๆแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมแจกตัวนี้ก่อน
ย่างเข้าไปข้างในนะครับผมก็จะเป็นทางทีมงานนะครับผมขายดอกไม้
นะเดี๋ยวเราจะงดใช้เสียงเอาขอตัวนี้เบาๆพี่มด
ย่างเข้าไปอีกก็จะเป็นครับ
ก็ได้เออ
เป็นการนะครับผม
นะครับเอาตัวนี้นะครับ
พัดบวงนะครับผมสอยดาวนะครับนะครับผมกำลังโดนไปแล้วนะครับผมพระเอกนางเอกของเรา
สบู่สมุนไพร นะครับสูตรอินเตอร์อิงออน อันนี้มาจำหน่ายเซตพิเศษนะครับสามก้อนร้อยพี่น้องนะครับปกติแล้วเซตนี้อยู่ที่ก้อนละสามสิบแปดถึงสี่สิบบาทนะครับเพราะฉะนั้นสามก้อนบวกกับก้อนน้อยน้ำนะครับเป็นหนึ่งร้อยบาท อ่ะตอนนี้มีรุ่นทดลองใช้นะครับถ้าพี่น้องเข้ายางมาเอาวันที่นี่แจกฟรีครับพี่น้องครับ ใส่มาลองเบิ่งใส่แล้วติดอกติดใจนะครับในความหอมของสบู่สมุนไพร มีจำหน่ายขายชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่ะ
มาครับพี่น้องครับผมงานปีแบบนี้ปีให้ไม่บ่อยนักนะครับผมกับพวกเราทีมงานสนามเพชรแพงนะครับผมและทีมงานสนามเพชรแพงในน้ำผ้าศิลปินดาวรุ่งพุ่งมาแรงนะครับผมที่ตอนนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเอามาเอ่อ
จะได้สิบคูกัน
เอามาอยู่ครับพี่น้องเรื่องความปังนะครับพี่น้องสำหรับเต็มที่บอมแบมน้องต้นน้ำน้องมานะพี่เปียกนะครับผมวันนี้นะครับผมได้มาให้พี่น้องในเบื้องต้นไม่เป็นนะครับ ผู้ใดนะครับผมอยากทำบุญบูชาพระนาเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมก็สามารถมาทำบุญได้หรือว่าท่านใดนะครับอยากที่นะครับจับจองดอกไม้ธูปเทียนนะครับกับไปสักการะบูชาได้กระแทกข้างในหรือว่ากับผู้ใดอยากร่วมสายดาวร่วมลุ้นรับรางวัลไปน้ำกับทีมงานนะครับก็สามารถเชิญได้เลยในราคายี่สิบบาทนะครับ
ไอ้ก็ดอกเพื่อเจอกันประเดี๋ยวพี่น้อง ตุ๊ตาตุ๊ตาเลยเลย
เอกสุรเชษฐ์หักพานพร้อมคณะ ห้าแสนบาทสาธุ
มาค่ะพี่น้องมาสอยดาวค่ะมาเอารางวัลใหญ่ค่ะพี่น้องนะคะ
ท่านตำรวจเอก สุร
อุ้ยนั่นเห็นบอกคุณแม่บนรับเครื่องซักผ้าว่านี่ออกค่ะพี่น้องเครื่องซักผ้าจิ้มกันหรือว่าเครื่องซักผ้ามือถือแม่ โอ้ย จักรยานรางวัลใหญ่ของเราก็ยังไม่ออกนะคะ พุ่นพัดลมอีกยี่สิบเครื่องค่ะ เรามีเสื้อให้บูชาด้วยนะคะเป็นเสื้อของทางวัดนะคะพี่น้องนะคะ
เดี๋ยวหาโตก็มาดิพี่น้องสิได้ไปยืนมาเลยเนาะ
สาธุสาธุสาธุ
ไม่ใช่นะเอามาเลยพี่น้อง อ๋อนี่ร่วมจับรางวัล
มาค่ะพี่น้องมาสอยดาวด้วยกันค่ะ มาทำบุญร่วมกันนะคะสอยดาวแล้วได้ของรางวัลไปอีกค่ะเดี๋ยวรางวัลใหญ่ของเราจะออกนะคะเครื่องซักผ้าก็ยังไม่ออกนะคะ จักรยานของเรานะคะสองคันก็ยังไม่ออกนะคะพี่น้องมาค่ะ มาเลยได้ป่ะ
โอ้ย
ยี่สิบบาท
อัน จากข้าวของที่ใกล้ต่างๆ ง่ายใจหน้ากากวัดพี่น้อง
พ่อสมกับว่าทำกันนะ
วงเงิน สี่แสนบาทสาธุ พลตำรวจพลตำรวจเอกวิทย์
อ่านะครับขอบคุณขอบคุณเด้อนะครับพี่น้อง
ห้าแสนบาท
นะครับคณะกรรมการมาใหม่ชุดนี้ครับ
สี่แสนบาท คนหนึ่งเก้าแสนบาท
ตูแต่ มาใหม่ นะครับนางรำดาราสาวสวยและจัดจ้านนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับนางเอกพระเอกนี่นะครับนั่นเพื่อนเนี่ยนะครับนางเอกพระเอกสาวสวยพี่น้องว่าคุณผมซอยเพื่อนเด้อเนี่ยนี่ลูกกำลังขามารักไอ้น้ำตอนเหลือเครื่องซักผ้านะตู้เย็นเพิ่งออกไปแล้วเหลือเครื่องซักผ้า แล้วก็จากนั้นก็มีจักรยานนะครับจักรยานนะครับจักรยานยังเหลือแล้วก็พัดลมพี่น้องนะครับพัดลม พัดลมเตรียมอีก อ้าวพัดลมออกอีกแล้วครับตรงกลางครับพระเอกหนุ่มรูปรอ พระเอกหนุ่มรูปรอ อ่านะครับ อ่าพัดลมออกอีกแล้วนะครับพัดลมออกอีกแล้วพี่น้องนี่ก็คือ
น้ำปลามาม่ากะเพรา
ทานนะไอ้จากพี่น้องบัตรละยี่สิบบาทครับผู้เหมาจ่ายสามารถเหมาจ่ายได้นะครับใน หนึ่งร้อยบาทนะได้หาใบเรื่องพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้นะนี่นะคนสวยๆรอกรรมการของเรานะครับประมาณยี่สิบกว่าเคาน์เตอร์มาใส่พี่น้องสามารถร่วม สามารถร่วมถ่ายรูปได้นะสามารถร่วมถ่ายรูปได้สาวสวย อาจับฉลากสวยดาวแล้วถ่ายรูปกับดารานะครับสับอัดมือตัวเป็นๆครับตัวเป็นๆเนี่ย เอาพัดลมเอาอีกแล้วครับพัดลมเอาอีกแล้ว
เอาค่ะแล้วพี่น้องก็สคริปต์นี้แค่ขอฝากไว้สำนี้แล้วแต่เราคลิปหน้าเขาพบกันไหมจ้าสวัสดีจ้า
มองนางเอกสาวสวยเนี่ยชุดสีแดง นะครับได้สัมผัสมือตัวจริง